เดี๋ยวน้องชื่ออะไรเอ่ย
อ๋อผมกั้งครับผม
น้องกั้ง
น้องกั้งนะมี
กั้งครับ
อันนี้นี่น้องน้องกั้งคุยอยู่ที่ไหนครับ
อ่าที่บ้านเนี่ยครับผม
บ้านบ้านอยู่แถวไหนโทษที
เอ่ออยู่ จากต่างจังหวัดครับผม
อ๋ออยู่ต่างจังหวัดเหรอเฮ้ยน้องกั้งผมขอละล่าลงนิดนึงผมน้องกั้งอยู่กับใครครับตอนนี้
ครับ
อ๋อก็อยู่กับครอบครัวครับอยู่ที่บ้านคนเดียว
อยู่ครอบครัวไม่ห้องที่น้องกั้งอยู่ตอนเนี้ยฮะ
อ๋ออยู่คนเดียวแล้วครับผม
แต่ผมเหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงแวบๆมา
เฮ้ย <laughs> เสียงผู้หญิงนะ <laughs> คิดดีไม่ได้เลย หันไปมองหน้ามึงเนี่ยกูคิดดีไม่ได้เลยมีเสียงผู้หญิงนะหมายถึงเสียงผี
เหมือนแบบเหมือนร้องความช่วยเหลือแบบ
เฮ้ย
อีอีอย่างเงี้ย
เฮ้ยหมายถึงเสียงผี
ผมว่ามันไม่ใช่เสียงผีนะเป็นร้องลืมปิดพรทับหรือเปล่า แล้วทีเดี๋ยวหลีเสียงนิดนึง
ตอนนี้
นะ
ละลายละลายพฤติกรรม
เออแต่เดี๋ยวขอเสียงน้องกั้งเนี่ยดังขึ้นอีกสักนิดหนึ่งแล้วกัน
ครับ
นะครับ
น้องกั้ง น้องกั้งอยู่ต่างจังหวัดเนาะ
ครับผมครับ
เอ้ยเสียงดนตรีไทยนี่ทีมงานเรานะ
ทีมเราทีมเราน้องกั้งอยู่จังหวัดอะไรบอกได้ไหม
ให้ให้ให้ผม อ๋ออยู่อยู่เอ่อนี่ครับเอ่ออยู่อุทัยธานีครับอยู่ใกล้ๆนครสวรรค์เลยครับ
อ๋ออยู่ไทยธานีนะ
ครับ
น้องกั้งอายุเท่าไหร่ครับน้องกั้งอายุเท่าไหร่
ครับผม เอ่อปีนี้น่ายี่สิบเก้าสามสิบครับผม
เฮ้ยอายุเยอะแล้ว
อุ้ยอายุกำลังกำลังใกล้ๆผม
อ่า
ก็เป็นอายุที่ผ่านประสบการณ์อะไรมาค่อนข้างเยอะละ
น้องกั้งประกอบอาชีพอะไรครับ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
กั้งเพื่อน
ถึงขั้นต้องถอนหายใจเลยละ
<laughs> ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้น
อ่าค่อยๆค่อยๆเล่าค่อยๆเล่า
ไม่เป็นไรเราเราเอาง่ายนะเล่นง่ายๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ละลายพฤติกรรมไปก่อนน้องกั้ง
<laughs> น้องเขาอาจจะไม่ได้ดูภาพอยู่ก็ได้ เนาะอ่ะไม่ต้องลงมือแล้วมาลงลงมือขนาดนั้นเนี่ยเอาตู้หูฟังกูเบี้ยวเลย อ่ะน้องกั้งครับ
น้องกั้งประกอบอาชีพอะไร
ครับผม
อืม
เดี๋ยวนี้ก่อนน้องกั้งประกอบอาชีพอะไรครับ
อะไรนะครับ
ประกอบอาชีพอะไรเอ่ย
อ๋อก็เป็นเอ่อลูกจ้างเนี่ยแหละครับผมลูกจ้างในหน่วยงานรัฐนะครับ
อ๋อเป็นอ่าเป็นพนักงานทั่วไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับครับผม
โอเคครับวันนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะน้องกั้งวันนี้ถ้าส่วนตัวตัวเองเนี่ยเป็นคนเชื่อเรื่องผีไหม
ครับ
คือไม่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 ค่อยเชื่อเลยครับคือแบบว่าค่อนข้างจะลบหลู่ทุกอย่างเลยครับไม่เชื่อเรื่องผีแล้วก็เป็นแบบ ชอบคิดแบบว่าไง ผมอิงวิทยาศาสตร์มากที่สุดอะ
เออเออก็เป็นคนยุคใหม่ไงก็ไม่ได้เชื่อทาง
อ่าเข้าใจนะ
อ่า
ไสยศาสตร์อะไร
เออ
แล้วทีนี้น้องกั้งไปเจออะไรมา
แต่ที่ผมเจอแต่ที่ผมเจอนี่คือแบบท้าทายมาก
อืม
ไปเจออะไรมาเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ง่ายๆเลยคืออันนี้ก็เกริ่นแล้วกันครับคือสิ่งผมเจอเนี่ยมันเจอแบบว่าเหตุการณ์จริงๆตอนสมัยที่ผมยังเรียนอยู่ครับผม
ครับ
อืม
คือแบบตอนนั้นอะคือ
ตอนอนุบาลใช่ไหม ตอนอนุบาลหรือเปล่า
<laughs> ไม่ถึงนี่ไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงขั้น
อ๋อ
<laughs> เหตุการณ์สมัยเรียนเนี่ยก็สักมปลายประถมอะไรอย่างงี้ไหม
เมื่อกี้กั้งเกือบโยนกูแล้ว
อ่าครับปปตอนปวชสองปวชสามครับผมประมาณนี้ครับ
อืมประมาณมปลายอืม
มปลายมปลาย
อ่าครับผมครับ
เป็นไงบ้างฮะน้องกั้งครับ
ตอนนั้นก็แบบว่า
อืม
คือผมจำได้ว่าตอนนั้นผมประมาณประมาณประมาณเวลาประมาณสักเอ่อ เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งเนี่ยครับ
ครับ
อืม
ตอนนั้นคือแบบ จำได้ว่ากำลังเล่นเกมอยู่เลยเอ่อ เอส เอฟ หรือ พี บี เนี่ยแหละครับแบบกำลังยิงเลยปุ้งปังปุ้งปุ้งปังเนี่ย
กำลังเดือดเลยอืม
อ่ากำลังเดือดเลย
อ่ากำลังยิงเลยแต่ว่ามันมีเสียงนี่ครับเสียงผู้หญิงกรี๊ด
เฮ้ย
เสียงผู้หญิงกรี๊ดแบบว่า ไม่เอ่อ มันกรี๊ดสั้นๆน่ะแต่ว่ามันมาจากเขาเรียกไงมันมันดังจนแทงทะลุเสียงปืนในเกมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือเรายิงอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกั้งเฮ้ย
ใช่เรายิงปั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 งกรี๊ด
เออเสียงประมาณนี้
มาไงวะ
กรี๊ด
ไอทีมงานในสัตว์สร้างเหลือเกิน
ไอ้ไอ้กั้งกั้งน้องกั้งโทษทีขออนุญาตขัดนิดนึง
อืม ครับ
เสียงกรี๊ดเข้ามาเนี่ยมันมาจากทางไหนหมายถึงมันมาจากนอกบ้านมันมาจากในห้องคุณ
ครับครับ คือมันมาเป็นระยะระยะครับ
แล้วมันพอจับเสียงต้นต้นเสียงได้ไหมครับว่ามันมาจากนอกบ้านหรือมันมาจากในห้องหรือมันมาจากอะไร
อ่ะ อ่ะตรงนี้แหละครับก็คือตอนผมเล่นอยู่เนี่ยผมก็ได้ยินเสียงมันเป็นระยะระยะแต่ว่าจนแบบว่ามันเริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆแบบ
ครับ
แบบกรี๊ดอ้า อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยฮะสั้นๆ
เออ
ตัวละครตกน้ำหรือเปล่า
แต่
ไม่
Special Force หรือเปล่า
ไม่ใช่
มันเป็นเสียงที่แทรกเข้ามาในหูฟังใช่ไหมในความหมายของคุณกั้ง
ไม่ไม่ไม่ครับคือผมเปิดลำโพงเลยตอนนั้นคือยังใช้ลำโพงโง่ๆเป็นเด็กเกรียนๆนั่งยิงป้องปัง
อ๋อ
อ่
ป้องปังแล้วก็มีลำโพงอ
อืม
า
ยู่ เสียงมันก็เขาเรียกไงคือ มันแทรกเข้ามาแบบตอนแรกก็หลอนๆคือแบบเอ๊ะไม่ใช่เสียงในเกมเปล่าวะ
อ๋ออ๋อ
เออ
ไม่ใช่หรอเล่นเล่นเล่น เอส เอฟ อยู่ด่านเซี่ยงไฮ้ยังยิงกระโดดยิงโง่ๆเก่งๆๆๆ
อ่าอ่า
อืมอืมอืม
อยู่เลย
อ่า
สักพักหนึ่ง ผมก็เลยแบบไม่ไหวแล้วพอ ไม่นี่แหละไม่เล่นแล้วมันรอฟังเสียงมึงเลยมึงกรี๊ดมาจากทางไหน
คือปล่อยเงียบๆเลย
ใช่เพื่อหยุดเลยแบบปุ๊บปิดออกมาหน้าเกมออกเกมปุ๊บมาหน้าคอมเลย
ครับ
เอาง่ายๆคุณมาตั้งใจฟังเลยถูกต้องป่ะ
นั่งแล้วก็หลับตาฟังเสียงเลย
อืม
มาตั้งใจฟังเลยใช่ไหม
ฟัง ฟังเลยครับแบบฟังว่าเอ๊ะ
อ่ะแล้วไงต่อ
มันมาจากทางไหน แล้วพอพอกรี๊ดจึ๊กแรกก็แบบกรี๊ดกรี๊ดมาท่อนแรกเลย ผมไม่นี่เลยพยายามแบบหันไปบ้างหันไปด้านขวาเลยคือแบบมองไล่ทีละทิศเลย ทางขวา ไม่ใช่ พอกรี๊ดอีก ข้างหลังก็ไม่ใช่ คราวนี้แม่งเริ่มถี่ เริ่มกรี๊ดและด้านซ้ายก็ไม่ใช่ คราวนี้ผมเริ่มนี่เลยแบบ ก็เนี่ยเดินแหละคือลุกจากหน้าคอมเนี่ยแล้วก็เดินเลย เดินหลับตาแล้วก็พยายามเดินแล้วเราลองฟังเอ๊ะมันมาจากทางไหน
ครับ
มันยังจี๊ด จี๊ด เงี้ยจี๊
อ่าอ่า
ด จนผมรู้สึกว่าแบบเฉย แม่งแปลกๆแล้วใครแกล้งบอกว่าวะ
ครับ
อืม
ก็เลยเดินลงไปข้างล่างในบ้านเดินแบบเกือบเดินแบบเปิดหน้าต่างแบบเปิดผ้าม่านแหวกมีใครมาแกล้งกูเปล่าวะ
ตอนนั้นเนี่ยน้องกั้งอ่ะอยู่กับใครตอนนั้นอ่ะ
เปิดเปิด ตอนนั้นอยู่กับพ่อกับแม่ครับพ่อแม่นอนอยู่ห้องหนึ่ง
แต่ <coughs> เอาโอเคคุณพ่อคุณแม่นอนอยู่ห้องหนึ่งเท่ากับกั้งเนี่ยเป็น
อืม
ใช่ครับผม
ห้องนอนส่วนตัวถูกต้องไหม
อืม
ตอนตอนตอนที่คุณตอนที่คุณนั่งเนี่ยแล้วจับจับเสียงเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
คือก็ยังจับไม่ได้เหรอครับว่ามันมาจากไหน
อืม
ยังครับจนแบบว่า ผมมานั่งหน้าคอมทีนึง
อืม
คราวนี้แบบมันเริ่มแบบ กรีดยาวขึ้นแล้วแบบ พดยาวยาวแบบเขาเรียกไง คือยาวจนเริ่มขนลุกแล้วอะแบบเชื่ออะไรวะ
ลากเสียงลากเสียงยาวขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่เริ่มลากเสียง คราวนี้ผมก็นั่งงงแบบ นั่งแบบว่าไง คือตอนนั้นแบบปิดแอร์เปิดประตูอะ
อืม
ปิดแอร์เปิดประตูเลยแบบมาดูดิมันจะมาทางไหน
ครับ
อืม
คราวนี้ผมก็นี่เลย อะไรเงี้ยอ่า เดินวนในบ้านอ่ะเดินวนในห้องตัวเองอ่ะเดินวนแบบเดินวนเลยคณะเดินวน
ครับ เพื่อเพื่อจะได้จับเสียงให้ถูกว่ามันมาจากทางไหนถูกต้องไหม
แม่งก็เริ่ม ใช่ครับแบบค่อยๆกรีดกรีด
นี่กูคิดถึงใต้เตียงเป็นที่แรกเลยครับผมต่อเลย
เป็นไงฮะคือเดินหาเสียง
<chuckles> แล้วทีนี้พี่ ทีนี้นะ ผมก็นี่เลย เริ่มแบบว่า ยืนแบบยืนตรงๆเลยอะ
อืม
แล้วก็มองไปตรงหน้าต่างอ่ะแต่พี่เห็นรูปที่ผมส่งไปให้ปะ
ไหนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย โอ้
มีรูปอ่ะผมผมมีรูปผมผมมีรูปอยู่ประมาณเอ่อ
โอ้ยเชี่ยขนลุกเลย
น่าจะสามสี่ห้ารูปรูปในห้องอ่ะอ่าเนี่ยเนี่ยอันนี้คือห้องผมเนี่ย จะเห็นไหมครับว่ามันจะมีโต๊ะแค่ตรงนี้นะ
อ่าอ่า อ่า
อ๋อ
อ่ะแล้ว ตรงที่กรอบสีแดงอ่ะตอนแรกมันจะไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลยคือมันจะโล่งๆอ่ะผมก็ผมก็คือไงยืนมองไปทางนั้นอะแล้วเสียงมันชัดและมันดังมาก
อ่าฮะ
เสียงมันคือชัดเลยรู้ว่าเอ๊ะทางนี้ชัวร์ผมก็เดินไป
ไอ้กรอบสีแดงนั่นนะไอ้กรอบสีแดงนั่นนะ
อ่าผมก็เลยเดินไปยืนตรงนั้นอ่ะไปยืนตรงกรอบสีแดงเลยไปยืนแบบชิดชิดกับหน้าชิดกับหน้าต่างเลยตอนนั้น
อืม
ครับ
หน้าต่างมันยังว่าเออก็เรียกไง มันยัง ใสและมองออกรู้เรื่องอ่ะ
ยังถูกเปิดไว้
อืม
อ่าครับผมก็คือมันยังมันยัง สะอาดอยู่ผมก็ไปยืนไว้
ครับ
แล้วคราวนี้ผมก็นี่เลยมองจ้องไปเลยคือรู้แล้วทิศทางเสียงมันแบบ มันกรีดมาเป็นระยะระยะโดยที่มันมาจาก เขาเรียกว่านอกบ้านอ่ะไปอยู่ตรงเอ่อถนน
ครับ อ่าฮะ
ถนนก็คือ อ่าบอกไงดีว่าบ้านผมกับถนนอยู่ไกลกันแบบ อันนี้มันมันมีรูปรูปหนึ่งอะที่เป็น Google Earth อะเดี๋ยวนะ
อ่าคือระยะของบ้านกับถนนเนี่ยค่อนข้างไกลแหละ
อ่าพี่เอาขึ้นดูเลย อ่าไกลไกล
อืม นี่ บ้านน้องคือสีขาวหลังนั้นป่ะฮะ
ไกล น่ะเนี่ยอันนี้คือตอนกลางคืนที่ผมถ่ายเมื่อวานเลยก็คือ
ครับ
ครับ
มันจะเข้าจุดจุดไคลแม็กซ์คือเมื่อเสียงกรี๊ดมันหยุดพี่
ครับ
เมื่อเสียงกรี๊ดมันหยุดอ่ะผมก็เห็นแบบเงาดำๆเป็นก้อนๆอ่ะ ก้อนประมาณแบบคือดูรู้เป็นคนอ่ะคานแบบสี่ขา
เฮ้ย
คานแบบค่อยๆอันมันมีอีกรูปหนึ่งพี่ที่เป็นรูปวงกลมเหลืองๆที่เป็นรูปลูกศรอ่ะ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามันคานยังไง
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอทีมงานเราสักครู่นะ
ผมผมผมนิดนึงนะเดี๋ยวก่อนนะแสดงว่าตอนนี้เนี่ยน้องกั้งอะจับจับเสียงได้แล้วว่ามันมาจากนอกบ้าน
นอกบ้าน
ใช่ใช่พี่คือคือคือดังดังแบบดังแบบดังจนจุดอ่ะอ่ะอ่ะไอ้กรอบนั้นคือมุมที่ผมยืนอยู่ตรงนั้น
โอ
และผมมองออกมาที่
้
ไหนพี่อาร์ตกรอบแดงข้างบนน่ะเหรอ
ถนน
ใช่ใช่นั่นคือ
อ๋อนั่นคือบ้านของน้องกั้งใช่ไหม
บ้านน้องกั้งตำแหน่งที่น้องกั้งยืนคือ
อ่าใช่ครับ
คือตรงหน้าต่างตรงนั้น
หน้าต่างตรงนั้นอืม
ยืนตรงนั้นเลยครับ
แล้วคุณมองมาที่ถนนตรงนี้แหละ
อืม
แล้วคุณเห็นเงาดำๆเนี่ยกำลังคานข้ามถนนอยู่
ใช่ครับพี่ ค่อยๆคลานแบบ เฉียงเฉียงเลยแบบแบบมันจะคานมันจะคานแบบเฉียงเฉียงอะแบบ
อ่
ชัดไหม
คือ
า
การอย่างเสียง
เนี่ยอ่ะเนี่ยคือเนี้ยอ่ะตรงเนี้ยพี่ กรอบสีแดงคือบ้านผมตรงนั้นอ่ะคือโคตรแม่งโคตรไกลเลยนะโคตรไกลเลยอ่ะ
ครับผม เออเออเออ
อ่า
โคตรไกลอ่ะแต่เสียงมันเสียงมันดังแบบว่า เขาเรียกไงดังจนแบบ คือผมผมว่ามันเวอร์มากเลยนะที่คนหนึ่งจะกรี๊ดจากฝั่งนู้นแล้ว
อ่า อ่ามันไม่มีทาง
มาถึงบ้านผมอะ
อ่า
เอาง่ายๆคนตะโกนไปกั้งยังไม่ได้ยินเลย
ใช่
แล้วคุณเปิดเสียงเกมเล่นขนาดนั้นผ่าน
เนี่ยครับครับผม
เออ
ลำโพงอ่ะ
อ่า
ไปไปไม่ได้
แล้วก็ค่อยๆ แล้วแบบเป็นเงาดำๆพี่ค่อยๆคลานแบบค่อยๆคลานเฉียงไปเรื่อยค่อยๆคลานช้าๆ
อ่าอ่า อ่าอ่า
อ่า
คลานคลาน
เพราะว่าที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของแสงถนนนะนะ
แต่ตอนนั้นไม่ไม่ตอนนั้น
กลางคืน
โอ้โหพี่ คือเห็นคือเห็นคือโหนะมันจะเป็นเหมือน เป็นแบบเป็นแบบเงาดำๆเป็นก้อนเป็นเป็นคนเลยอ่ะมันคือ
ครับ
อืมอืมอืม
คนอ่ะเป็นผู้หญิงเป็นเงาดำ
คือเราดูเราดูรู้ว่ามันเป็นคนว่างั้นเถอะคานข้ามถนนอยู่
ใช่พี่คือ ใช่คือตอนเจออะพี่ตอนเห็นอะ ไอ้ความรู้สึกคำว่าเสียวสันหลังอะ ตั้งแต่เอวจนถึงคอแบบไล่ขึ้นมาแบบ
อ่า
มันมีแบบอาการแบบเย็นวาบขึ้นมาพี่แล้วขนอะขนลุกแบบแบบว่าจากหลังเนี่ยไหลแบบถึงแขนอะ
โอ้โห
ยืนแบบยืนตัวแข็งเลยพี่แบบผมยืนตัวแข็งอะ
ผมเข้าใจนะ
เออ
ผมผมเคยเคยประสบเหตุการณ์นี้เหมือนกัน
แบบ คือแบบคือแบบเราคือมันอาการแบบที่เกิดแบบพวกผมเพิ่งเคยเจอแบบอาการแบบเนี้ยคือแบบ
ครับ
คือมันเย็นวาบตัวแข็ง
อ่าอ่า
แล้วขนลุกแบบขนลุกขนลุกมากเลยพี่แล้วขยับอะไรไม่ได้แบบยืนมองอ่ะ
เออ
จนแบบไอ้เงาดำๆค่อยๆคลานคลานแบบข้ามมาทีละเลนแบบคลานสี่ขาแบบแบบคลานขาคลานค่อยๆคลาน
เฮ้ย
ค่อยๆคลานแบบจนแบบว่าพอพอพอถึง กลางกลางถนนคือผ่านไปสองเลนแล้วอ่ะ
อืม
ผมตั้งสติได้ผมวิ่งไปปลุกแม่ผมอ่ะ
อ่า
บอกแม่แม่มาดูแล้วแม่มีคนกำลังคลาน
ข้ามถนนอยู่
ข้ามถนน
อ่า
แล้วก็กรี๊ดด้วย
ตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยผมถามนะณเหตุการณ์วันนั้นน่ะณวินาทีนั้นเลยอะน้องกั้งคิดว่าเป็นคนที่ประสบอุบัติเหตุหรือเปล่าหรือคิดว่ามันคือผีแน่
ครับ
ผม ตอนนั้นผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนประสบอุบัติเหตุ
ๆอ่า
อารมณ์แบบเฮ้ยมัน
ผมรู้สึกอย่างนั้นนะไอ้
มันเห็นเป็นร่างเลย
คือผมยังแบบ ใช่คือเป็นเงามันเป็นเงาดำพี่แต่ดำแบบดำสนิทแบบเหมือนก้อนเงาเลยแบบด
ครับ
อ่าอ่าอ่า
ำเป็นแบบเงาดำไปเลยอ่ะ
ครับ
อ่าแล้วไปปลุกไปปลุกแม่
และ อ่า ใช่พี่ แต่แม่ผมก็บอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
อ่า
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแล้วก็แบบบอกว่าให้ไล่ผมไปนอนไงบอกเฮ้ยไปนอนแล้วไปมันไม่ได้ยินเสียงเลยเลยช่างมัน
อืม
อืม
ผมก็กลับไปกลับก็กลับไปยืนดูต่อค่อยๆคลาน
คุณเดี๋ยวนะ
คลานสิ
คุณไปปลุกแม่คุณเนี่ย
อ่า
แล้วแม่คุณไม่บอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรแม่คุณนอนต่อถูกต้องไหมกั้งแล้วคุณเนี่ยเดินกลับมาที่หน้าต่างบาน
ใช่ใช่ครับห้อง
อืม
เดิม
ใช่ผมก็ยืนดูต่อพี่
เขายังอยู่เหรอฮะ
เขากำลังคลานอยู่ก็ค่อยคลานที่มันคลานช้าคลานช้าช้า
ใกล้
อ่า
ใกล้เข้ามาหาเราไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่คลานคลานที่เฉียงไปทางด้านซ้าย
อ่าไปไปทางอื่นไปทางอื่น
ใช่พี่ค่อยคลาน
อ๋อ
อืม อ่ะแล้วแล้วพอเหตุการณ์มันดำเนินยังไงต่อตัวกั้งเองได้ไปหมายถึงว่าแบบไปถามคนแถวนั้นไหมว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าเมื่อคืนหรือยังไงต่อไหมครับ
ครับ อืม
ผมผมถามเพื่อนบ้าน
อ่าอ่า
คือเพื่อนผมแหละเข้าบ้านอยู่ข้างๆผมอะผมถามว่าได้ยินอะไรไหมบอกไม่ได้ยินอะไรเลย
ครับ
ไม่ได้ยินอะไรเลยแบบตอนนั้นไม่ได้ยินอะไรเลย
ก็คือ
คือเราไปเกริ่นกับเขาว่ามันมีเสียงกรี๊ดไหมได้ยินเสียงกรี๊ดไหมอย่างนี้ถูกไหมฮะ
คือเช้าอีกวันนะ ใช่ครับพี่
อ๋อเอาง่ายสุดท้ายคือคุณได้
คือแบบไม่มีใครรู้ไม่มี
อืม
ไม่มีไม่มีร้านไอ้ร้านค้าตรงนั้นถ้าพี่ดูในรูปอะที่เป็นไฟสีน้ำเงินอะนั่นก็เป็นร้านนะเป็นร้านเป็นร้านขายของชำนะก็
เออ ใช่
อืม
ไม่ไม่มีไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โทษโทษนะตอนนั้นน่ะร้านขายของชำเปิดอยู่ไหม
อ๋อไม่เปิดไม่ไม่ไม่น่า
ไม่ได้เปิดแล้วใช่ไหม
น่าจะปิดหมดแล้วนะฮะเที่ยง
เปิดนะพี่รู้สึกไม่เปิด
เออ
คืนตีหนึ่งประมาณนั้น
แล้วต่างจังหวัดด้วยตรงนั้นก็น่าจะมืดทั้งหมดอะถ้าเป็นสถานการณ์จริง
อืม อืม
เอาง่ายๆแล้วแล้วมีการไปสืบเสาะไหมว่าแบบเฮ้ยมันมีเคยมีอุบัติเหตุหรือเปล่าหรือว่ามันตรงนี้มันเคยมีประวัติอะไรความเป็นมายังไงได้ได้ไปไปถามอะไรแถวนั้นไหมหรือไม่ไม่เลย
ครับ อืมอืมอืม
ไม่ ไม่เลยพี่ไม่เลยไม่เลย
อืม
ไม่เลย ไม่ไม่เลยไม่เลย
ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่คุณคิดว่า คุณเจอจะจะ
จังๆเลยไหม
จังจัง
คือถ้าผม ส่วนตัวผมรู้สึกว่า มันก็อาจจะ อธิบายไม่ได้เลยอะคือเราเจอ
เข้าใจ เรื่องพวกนี้มันไม่เจอมันไม่รู้หรอกฮะ
เรา
อืม
ใช่มันคือแต่แต่ผมยังจำความรู้สึกที่ผมบอกอะอาการเย็นสันหลังวาบจนถึงจนถึงคออะแบบเย็นแบบ
เอออันนี้อันนี้อันนี้ผมเชื่อนะอันนี้ผมเชื่อ
มันเหมือน มันเหมือนเราเจออะไรที่มัน
ผมเคยเจออันเนี้ย
มันสะพรึงไปหมดอะเนึกออกปะ
ใช่จนจนร่างกายมันอัตโนมัติอะ automatic ไปเลยว่าแบบแม่งคือใช่
เออ เอาเหมือนเราเวลาเราดูหนังผีเราจะยืนแข็งอะเนอะวะไปไหนไม่ออกอะมันก็จะ feel feel นั้น
เออ เออ
อ่ะแล้วนี่คือน้องก้างเนี่ยดู จนสุดสายตาไปเลยไหมครับหรือว่ายังไงต่อ
ดูดูดูครับผมยืนดูจนแบบเขาคลานไปสุดปุ๊บแล้วก็เงียบสนิทไม่มีเสียงกรี๊ดหมดไม่มีแบบทุกอย่างกลับไปปกติไม่มีเสียงกงเสียงกรี๊ดอะไรเลย
เออ โอเคแล้วปัจจุบันเนี้ยน้องกั้งก็ยังอยู่บ้านหลังนี้ไหมครับ
โอ้โห
ก็ยังอยู่ครับผมผมก็ยังนั่งเล่นเกม
ก็ยังอยู่บ้านหลังนี้เนาะ
ก็ยัง
แล้วเราเคยเคยเจออะไรที่แปลกๆแบบนี้อีกไหมหลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้
อืม
ก็ประตูบ้านประตูห้องมันก็ปิดเองปกติมันไม่มีอะไร
เฮ้ยไม่ไม่เรียกปกติเว้ยกั้งไปเพื่อน
ประตูเปิดปิดเอง
ลมลมอะไรลม
ประตูประตูออลม
แต่บ้านเขาแปลกอย่างหนึ่งนะประตูห้องที่เขาพูดถึงตอนแรกเนี่ยตรงกับหน้าต่างเป๊ะเลยนะ
คือ
ประตูมีเปิดปิดเอง
เนกอะปะ
ลมจากหน้าต่างพัดเข้ามา แล้วปิดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
มันก็ผิดหลักการของการสร้างนิดนึงตามหลักแล้ว
แต่น้องกั้งก็ยังอยู่บ้านหลังนี้แล้วแต่ว่าก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกเลยถูกต้องไหมครับ
อืม น้องกั้งอยู่ไหมฮะ
ครับผม
อ่า
กั้งไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยต่อให้ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านหลังเดิมอยู่ถูกต้องไหมที่
อืม
ยังอยู่ยังอยู่ครับ
ถนนตรงนี้
ครับ
อืม
ก็คือเนี่ย ก็ยังเป็น ยังเป็นเหตุการณ์ที่ผมยัง
ยังหาคำตอบไม่ได้
ไม่บอกใครว่าผมเจอผีแต่ผมเรียกว่าเหตุการณ์แบบ
แปลกๆเออ
เหนือธรรมชาติดีกว่า
เออ
ครับ
ผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของภพเรื่องของแบบจังหวะเวลาพบค่ำอะไรเงี้ยตกตกค่ำ
เที่ยงคืนโอ้โห
แรมนั่นนู่นนี่นั่นนึกออกปะทำให้
วันพระหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
เราสามารถสื่อกับเขาได้ในตรงนั้นพอดีหรือเปล่า
ไอ้เรื่องพวกนี้เราผมเข้าใจเลยนะว่าทำไมพิธีกรรายการผีมันถึงแซวอะไรมั่วซั่วไม่ได้อะ
เออ เอาจริง
เมื่อกี้ผมผมมีคิดหลายช็อตมากเลยนะ แต่ผมกลัวมันเข้าตัวเหมือนกันตรงจุดนี้
ใช่คือคือบางทีมันอาจจะครั้งนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่เขามาพอดี
เออ
ให้เราเห็นไปแล้วสื่อถึงเราได้พอดีจนทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นเขาได้
จริง ใช่ใช่
แต่เราก็ไม่ได้มีการทำบุญอะไรให้เขาใช่ไหมแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มหรือสืบอะไรเพิ่มไม่มีเลยใช่ไหมฮะ
เออมีไหมมีไปทำบุญไปอะไร
ไม่ไม่เลยครับพี่
ก็แค่ถาม
อันอันที่จริงอ่ะ
ถามละแวกนั้น
อันที่จริงอ่ะก่อนหน้าเนี้ยผมเป็นคนทำบุญบ่อยนะ
ครับ
ครับ
ทำบุญทำบุญบ่อย อ่ะคือแต่เด็กแต่เด็กยันแบบยันเรียนยันถึงปวชอ่ะ
ครับ
ยันน่ะยันน่ะ
ก่อนที่จะไปติดเกมหนักๆเนี่ย
ครับ
ก็ยังเออเข้าวัดบ่อยอยู่แต่พอหลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้าวัดเลยแล้วก็ไม่เจอเลย
ครับ เออมันก็เป็นช่วง
อาจจะเกี่ยว
อืม
ช่วงเวลาของชีวิต
อาจจะเกี่ยวตรงนี้มากกว่า
เออ
เป็นช่วงเวลาของชีวิตแหละน้องกั้งผมว่า
ช่วงช่วงจังหวะเจอ
เออ
อืม
นะครับ
ประมาณนี้นะน้องกั้ง
อ่าประมาณหนึ่งนะน้องกั้งนะตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าเงาผู้หญิงสีดำคลานข้ามถนน
โอ้โห เดี๋ยวใช้ชื่อเรื่องฮะใช้เรื่องอธิบายสักครึ่งเรื่องดีกว่า
ครับ คือ คือ
<laughs> เออเออ
คือแต่ว่าแต่ว่าไอไอตัวตัวของผู้หญิงคนนั้นอะเขาไม่มีเงานะพี่เขาเป็นเขาเขาเขาคือเขาตัวเขาคือเงาอ่ะ
ครับ เป็นกลุ่มกลุ่ม
อ่าตัวเขา
ที่เป็นสีดำ
ก้อนดำๆ
คือ ตะคุ่มตะคุ่มไปเลยว่างั้นเถอะ
เออ
เป็นก้อนเออเหมือนควันดำๆลอยไปเฉียงเฉียง
อืม
มัน
นี่คือสิ่งที่น้องกั้งเห็นนะครับ
ครับ
คือมันไม่ใช่ควันที่มันมันคือมันคือเหมือนพูดมันคือคนเลยอ่ะมันคือคน
อืม
ที่เป็นสีดำ
อ่าเข้าใจ
นี้
อืม
ดำแบบดำเหมือนเงาอ่ะ
คือมันคือรูปร่างคนแต่เป็นตัวดำเมี่ยมไปหมดเลยว่างั้นเถอะ
อ่า
ใช่ครับ
เออนั่นน่ะ
ซึ่งตลอด
แบบ
ได้ได้
ทางที่คลานเนี่ยก็คือมีเสียงกรี๊ด
คือ
ในระยะที่น้องกั้งได้ยินไหม
ไม่ไม่มีพี่คือ
ไม่มีเขามาสื่อกรี๊ดตอนแรกแค่นั้น
ไม่มีพี่คือหยุดกรีดปุ๊บเริ่มคานเลย
อ๋อ
เอาง่ายๆเหมือนเขามากรี๊ดเป็นแบบเหมือนส่งสัญญาณบอกคุณอ่ะ
หยุดกรีดปุ๊บคือ
ใครสื่อได้
อ่า
อ่าใช่ใช่พี่
อืม
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
ทำนองนั้นเลยอ่ะผมรู้สึกว่าอย่างนั้นเลยอะคือแบบ
แต่
ขนลุกมาก
อืมอืม
แต่พอตอนที่คุณเดินมาที่หน้าต่างแล้วเห็นแล้วตอนนั้นไม่มีกรี๊ดละมันเป็นเรื่องของการคลาน
ครับ
อะไรพวกนั้นไป อ่ะ
ประมาณนี้โอ้โห
โอเคประมาณหนึ่งยังไงวันนี้ขอบคุณน้องกั้งมากๆกั้งฮะที่มา
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ
แชร์ประสบการณ์กันนะครับเดี๋ยวรอฝากติดตามกันต่อด้วยแล้วกันน้องกั้งครับแล้วก็ถ้าเกิดมีเรื่องที่มันน่ากลัวหรือประสบอีก
เออ เออ
โทรมาเล่าให้เราฟังด้วย
หรือมีนับจากนี้ไปเกิดไปหาคำตอบมา
เออ
ว่าเฮ้ยมีอุบัติเหตุเส้นนี้ไหมเคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือเปล่า
อัปเดตหน่อย
เออมาอัปเดต
แต่แต่
ไอ้กั้ง
กัน
ถนนแต่แต่ถนน
บอกมึงแช่งให้กูเจอผีไอ้สัตว์
แต่ถนนบ้านตรงเส้นนั้นผมก็ไม่ได้ผ่านเลยนะ
ไม่ได้ผ่านเลยใช่ไหม
ผมผมหลีกผมหลีกผมเลี่ยงเลยนะ
ดีแล้วลูกเอ้ย
เออเลือกที่คือถ้าไปทางอื่นก็ไปถูกไหม
ดีแล้วลูกเอ้ยแล้วพี่แนะนำทำบุญดีกว่าถ้าเจออะไรแบบนี้
เออจริงๆ
นะ
เวลาเจออะไรอย่างงี้สามารถอุทิศส่วนกุศลทำบุญให้เขาได้ในวันรุ่งขึ้นนะว่าเราเจอใคร
อ่าประมาณอย่างนั้น นะ
เห็นใครนะครับ
โอเค
ประมาณนึง
วันนี้ขอบคุณน้องกั้งมากครับก็ขอให้น้องกั้งสุขภาพแข็งแรงเนอะถ้าเกิดมีโอกาสหน้าได้โทรมาเล่าหรือมา
ครับ
ครับ
พูดคุยกันก็เรียนเชิญนะครับวันนี้ขอบคุณกั้งมากนะจ๊ะ
เออ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยท่านผู้ชมไอ้เรื่องพวกนี้ผมบอกเลยนะครับมันจะดูอาจจะดูเหมือนตลกนะ
เออ อืม
แต่บางทีคนที่ไม่ได้เจอเนี่ยไม่มีทางเข้าใจ
อืม
อย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็เคยประสบเหตุการณ์จริงๆที่ใกล้มากๆเลยนะเคยเหมือนกันแต่ก็สรุปไม่ได้เหมือนที่น้องกั้งเขาเป็นอ่ะ
ครับ เออ มันสรุปไม่ได้จริง
ใช่อะอย่างผมเนี่ยผมไปนอนที่รีสอร์ทรีสอร์ทหนึ่งที่หัวหิน
ครับ
แล้วก็ห้องน้ำมันเป็นห้องน้ำ
อ้าว เอ้ยใจเย็นครับ อ่าโอ้
โอ้
อ่ะ ความซะเลยนะ
ครับผม
อ่ะครับผม
อ่ะอย่างอย่างอย่างก่อนที่จะไปสายที่สองเนี่ย
ครับ
ผมก็เคยเจออะไรแบบนี้ที่มันประหลาดประหลาดแล้วมันพิสูจน์ไม่ได้เหมือนกันอย่างเช่นผมไปนอนรีสอร์ทหนึ่งที่หัวหินใช่ไหมฮะแล้วห้องน้ำเนี่ยมันแยกกับห้องนอนพี่อาร์ตมันจะมีห้องน้ำแห้ง
อืมอืมอืม ครับ อืมอืม
ห้องน้ำแห้งก็คือห้องน้ำที่เอาไว้ถ่ายหนัก เอาไว้ฉี่เอาไว้ถ่ายหนักถูกต้องปะแล้วข้างๆ
อืม อืมอืมอืม โซนเปียกโซนแห้ง
อ่าแล้วโซนโซนที่ห้องน้ำมันติดกันเลยเนี่ย
ครับ
อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องแบบอ่างอาบน้ำ เออเวลาเราเราเข้ามานอนเนี่ยผมเข้ามานอนเนี่ยก็นอนในห้องนอนแต่ตอนคืนตื่นขึ้นมาประมาณตีสองเนี่ยผมขึ้นมาเข้าห้องน้ำก็
ครับผม วิชอบตื่นดึกๆอืม
ใช่ผมตื่น ตื่นนะ
ชอบตื่นดึกๆไง
รู้ได้ไง
หมายถึงว่าลุกอ่ะไปทำทำงานด้วยกันรู้กันอืม
อ่าตื่นตื่นตื่นมาฉี่พูดง่ายดีกว่าแต่ผมเป็นคนที่กลัวผีมากผมก็นอนเปิดเปิดโทรทัศน์ไว้ทั้งคืน
ครับครับ เออ เปิดทิ้งไว้
เปิดทั้งคืนนะจำได้ว่าเผลอหลับไปปุ๊บตีสองตื่นขึ้นมาฉี่
อ่า
ตื่นมาฉี่ปุ๊บเนี่ยเข้าห้องน้ำไปไม่มีอะไรครับ
ครับ
แต่จังหวะออกอ่ะได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงร้องไห้เว้ย จริงๆ
อืม
ซึ่งตัวผมเองอ่ะตั้งใจฟังมากเหมือนที่น้องกั้งฟังเมื่อกี้ที่แบบเฮ้ยได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วผมก็ตั้งใจฟังเฮ้ย
เออเออเออ
ใครมาร้องไห้แล้วตรงห้องน้ำมันกั้นไปด้วยไม้ไผ่ไปหมดเลย
อ่ะมันล้อมไว้
มันล้อมไม้ไผ่มันล้อมไว้เหมือนเป็น
ซึ่งมันก็ไม่ได้กันเสียงมากหรอก
มันเป็นเรื่องของการ decorate รีสอร์ทนั้น
อ่า
นะเอ่ยชื่อรีสอร์ทไปเลยดีกว่า
อย่าเลยดีกว่า
ครับผม
เขาไม่ให้เอ่ยชื่อสถานที่กันนะคุณนะฟ้องร้องตายห่างนี้
อ๋อ อ๋อ ผมสองพันยี่สิบเอ็ดฮะผมแหวก
อย่าเลย เตรียมทีมกฎหมายด้วยนะฮะ
<laughs> เป็นไม้
อ่า
เป็นไม้ไผ่ล้อมไว้เป็นไม้ไผ่ล้อมไว้ปุ๊บ
ครับ อืมอืม
ผมเข้ามาแต่ที่มันแปลกอะท่านผู้ชม
ครับ
ผมเข้ามาในห้องนอนปุ๊บหลังจากที่ผมได้ยินเสียงนะพยายามไม่คิดมาก
อืมอืมอืม ครับ
รายการทีวีเป็นรายการงานศพ
ภาพที่ขึ้นมานะ
แล้วเป็นขาวดำ คุณคิดดูทีวีอะไรเป็นขาวดำจอแบนเป็นขาวดำแล้วเป็นพิธีงานศพใครสักคนผมไม่แน่ใจ
เออ คือเป็นภาพงานศพ
ที่เมนเผาศพแล้วมีคนเดินเอาดอกไม้จันทร์ไปวางดอกไม้จันทร์ไปวางแล้วเป็นภาพขาวดำขนลุกฮะ
โอ้โห คุณเล่ายังขนลุก
มันเป็นสิ่งที่ผมพิสูจน์ไม่ได้ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้
เออ อืม
ตั้งแต่เสียงร้องเข้ามาในห้องแล้วเป็นภาพงานศพผมแม่งจินตนาการตอนนั้นเลยว่างานศพใครวันนี้
อือหือ
นั่นแหละฮะ กลับกรุงเทพคืนนั้นเลยครับผม
ดึงพี่มิวลงมา
กลับบ้านฮะรออะไรอ่ะ
โอ้โห
อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราพิสูจน์ไม่ได้จริงๆคือตัวผมเองก็ยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงตอนนี้ผ่านมาประมาณเกือบสิบกว่าปีแล้วนะ
อืมอืมอืม ครับ อืม
ผมก็ยังงงอยู่ไม่เคยกลับไปนอนรีสอร์ทไหนอีกเลย
เออ
นะยังไงเดี๋ยวผมจองให้เป็นของขวัญวันแต่งงานคุณ
ไม่ไม่ เคยไหมเคยอยากจะกลับไปพิสูจน์สักครั้งหนึ่งไหม
ไม่เอาแล้ว ไม่ถามอะไรด้วยกลับเลยดีกว่า
เออ
แพงด้วย
เหมือนเขาสื่อให้เราเห็นภาพนั้นหรือเปล่า
ผม นั่นแหละตอนขับรถกลับอะคิดเรื่องนี้ไง อ่ะเนี่ยก็เล่าให้ฟังขำๆน้องกั้งอ่ะเออ
มันคืออย่างที่เราบอกเมื่อกี้ก็เช่นเดียวกับน้องน้องกั้งเมื่อกี้แหละ อันนี้คือมันพูดกันในมุมของความเชื่อนะครับ
อืม
คือผมมองว่ามันเป็นเรื่องของ บางทีเนี่ยเขาบอกว่าคนเราที่เวลาเจอสิ่งลี้ลับพวกเนี้ยมันจะแบบเป็นจังหวะดวงตกบ้าง
เออ
เป็นจังหวะที่แบบเราซิงก์กับเขาได้พอดี
และที่สำคัญที่สุดพี่อาร์ต
อืม
ไม่เจอไม่รู้
ใช่ เหมือนเหมือนคลื่นจูนกันติดพอดีเงี้ย
วินาทีที่น้องกั้งพูดว่าขนหัวลุกขนผมตอนนั้น
อาการนั้นเลย
อาการเดียวกันพี่อาร์ต
ไปไหนไม่ถูกแล้ว
ใช่ ไอ้เหี้ย
เออ